พี่จะจับให้
เดี๋ยวอัดวิดีโอไว้ก่อนพี่
ได้แล้วได้
ยังหัวเปล่า
เดี๋ยวมันจะละลายแล้วไหม
ทำอะไรอ่ะ
มันจะละลายแล้วเร็ว
กดตรงกลาง
ทำไมละลายแล้วเนี่ย
เอาของกล้องน้ำแน่ของกล้องน้ำแน่ แล้วนะ โอ๊ยของกล้องน้ำแน่
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday.
เอามาบังเอา
Happy birthday to you.
Happy birthday.
ห้ามทำน้ำลายโดนนะ
ขอให้รวย
เฮ้ยอย่าเป่าแรงน้ำลายจะโดน
สวยๆเฮง
ห้ามทำปาก
เย้ 20 anniversary 20 anniversary. Yes old.
อีกรอบอีกรอบพี่ป๋อยังไม่ได้เป่ายังไม่ได้ลง
ได้ได้ได้